สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะมีของดำนะวันนี้ <laughs> นี่ดูเลยนะครับ วันนี้มีของดำมานำเสนอนะ วันนี้สี่ลำดำล้วนมามาดูลำแรกเลยนะครับนี่นะใครชอบของดำหาของดำอยู่มาเลยลำแรกนะครับ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner ปี สองพันสิบสี่ นะคันนี้ปี สองพันสิบสี่ เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับนะลำที่สองนี่นะครับดำล้วนเลยวันนี้นะครับ คันนี้นะลำที่สอง Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ปี สองพันสิบสาม นะคันนี้นี่นะครับมาลำที่สามนะครับวันนี้สี่ลำดำล้วนเลย <laughs> นะครับลำนี้นะครับ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัว G Good นะปี สองพันสิบ นะครับนี่ลำที่สามลำที่สี่น้องสุดท้องเลยราคาเบาๆเล้าใจเลยนี่คันนี้นะครับ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะปี สองพันเจ็ด ราคาแสนกว่าบาทนะคันนี้แสนกว่าบาทเท่านั้นมามาดูลำแรกก่อนเลยสวยมากคันนี้นะครับงามอิหลีนี่ไหมสี่ลำดำล้วนนะวันนี้นะครับใครชอบของดำหาของดำอยู่มาเลย <laughs> นี่งามอิหลีคันนี้นะครับมานะครับมาดูมาชมลำนี้นะจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อคันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ปี สองพันสิบสี่ นะปี สองพันสิบสี่ ราคา สองแสน กว่าบาทหน้าหลังเดิมเครื่องช่วงล่างดีนะสีสันรอบคันสวยงามเลยนะครับรถพร้อมใช้งาน Toyota Hilux Vigo Champ นะคันนี้แชมป์ที่สำคัญเนี่ยคันนี้ได้ตัวภายในดำด้วยนะภายในดำนะครับมามาดูมาชมเลยนี่นะ สี่ลำนะวันนี้นะครับของดำล้วนเลย <laughs> ฝ่าวมาเอาเด้อผู้ใดเลยนะครับชอบคันไหนสนใจคันไหนมาเลยนะดำล้วนวันนี้นะครับดำล้วนนะอ่ะมาดูลำแรกนะนี่ ยกสูงโรงงานแคบเปิดได้นะครับคันนี้ได้ภายในดำนะตัวภายในดำตัวพิเศษเลยตัวหายากนะคันนี้บอกเลยนะครับแอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส นะนี่นี่ไหมงามอิลีภายในดำนะครับของเดิมโรงงานดูเลขไมล์เลยไมล์น้อยด้วยคันนี้ขายเลขไมล์เลยนะครับนี่ไมล์แท้นะไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปี สองพันสิบสี่ นะครับ วี เอ็น Turbo เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะอ่ะต่อไปเดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับให้ดูให้ชมห้องเครื่องเลยนะวันนี้เรา พาดูนะครับ อ่ารถเราเข้าใหม่นะสี่ลำดำล้วนของดำมานำเสนอกันวันนี้นะครับมาดูเครื่องนะครับอ่าจะไปเร็วนิดนึงนะวันนี้มีหลายคันนะครับนี่พูดนะ นี่นะครับเครื่องดีนะคันนี้หน้าหลังเดิมคานหน้าเดิม แอล อาร์ เดิมซุ้มซอกเดิมมาดูเครื่องเลยนี่เครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอนะครับได้ตัวภายในดำนะเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันทนทานรถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับใครชอบตัวนี้หาตัวนี้อยู่มาเลยนะเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าได้ภายในดำราคา สองแสน กว่าบาทนะคันนี้นะวีโก้แชมป์นะครับนี่ยกสูงนะอ่ะนี่ลำที่หนึ่งนะครับมามาดูลำที่สองคันนี้สวยมากนะครับนี่ คันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าปี สองพันสิบสาม นะคันนี้ปี สองพันสิบสาม ราคา สองแสน กว่าบาทนะ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับอ่ะดูฝั่งนี้หน่อยผู้ช่วยนี่หน้าหลังเดิมเครื่องช่วงล่างดีนะครับสีสันสวยงามนะเล่มเอกสารครบพร้อมโอนซุ้มล้อมีให้พร้อม roll bar มีนะคันนี้นะมีชุดแต่งนะครับนี่พร้อมใช้งานเลยคันนี้นะนี่ไหมวีโก้แชมป์ได้เนี่ยยกสูงโรงงานนะครับแคปเปิดได้ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าราคา สองแสน กว่าบาทนะ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับเออฝ้าวมาเอาเด้อผู้ใดก็ได้นะครับนี่มามาดูมาชมนะ คันนี้นะครับมาดูเลยเนี่ยยกสูงโรงงานแคปเปิดได้นะเบิ้งเอาเด้อคุณนะนะครับงามอีหลีคันนี้นี่ไหม นี่นี่เป็นสภาพภายในนะครับภายในเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าของเดิมนะ คอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวอ่ะดูเลขไมล์ก่อนนะคันนี้นะครับไมล์แท้นะไมล์แท้ สองแสนสาม นะไมล์แท้ สองแสนสาม ปี สองพันสิบสาม นะครับคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ นี่ผู้น่ะสตาร์ทตึมครับผมป้านี่แม่รถแม่งามอีหลีนะวีโก้แชมป์ สองแสน กว่าบาทนะคันนี้นะครับคุ้มมากนี่หน้าหลังเดิมเครื่องช่วงล่างดีนี่มาเลยนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนดูเครื่องเลยนะเครื่องดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo คันหน้าเดิม แอล อาร์ เดิมซุ้มซอกเดิมดูเครื่องเลยนี่เครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอนะครับน้ำมันไม่มีกระเด็นรถพร้อมใช้งานเอกสารครบพร้อมโอนราคา สองแสน กว่าบาทนะได้วีโก้แชมป์ตัวยกสูงแคปเปิดได้ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo ประหยัดน้ำมันทนทานนะครับนี่ นี่นะครับวันนี้นะของดำล้วนๆเลย <laughs> ใครนิยมของดำก็มาเด้อมาเลือกเอาเด้อบัดนี้พ่อแม่คอยนะครับมาลำที่สามนะครับคันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะตัว G Good นะครับแคปเปิดได้ยกสูงโรงงานปี สองพันสิบ นะคันนี้ปี สองพันสิบ ราคา สองแสน นิดๆนะ สองแสน นิดๆเท่านั้นมาดูเลยนี่นะครับสีสันรอบคันสวยนะคันนี้นะพร้อมใช้งานเลยเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับยกสูงโรงงานนะแคปเปิดได้ได้ตัวท็อปนะครับคันนี้ตัว G Good ตัวท็อปปี สอง พันสิบ ล้อแม็กมีให้พร้อมเลยนี่ไหมหน้าหลังเดิมเครื่องช่วงล่างดีมากนะครับอ่าได้สีดำนะใครชอบสีดำหาสีดำอยู่มาเลยนี่นะครับสวยสุดๆราคาเบาๆนะวีโก้ Prerunner ตัวท็อปนะครับที่สำคัญคันนี้ได้ตัวท็อปด้วยนะมาดูนะครับเนี่ยยกสูงโรงงานนะแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับนี่แม่เบิ้งเอาป๊อดงามอีหลีคันนี้ อ่าภายในนะดูเลยภายในเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังนะเนี่ยเบาะหนังสีครีมสะอาดสวยงามดูเลขไมล์เลยนะ นี่นะครับเลขไมล์คันนี้สองแสนนะสองแสนเท่าไหร่โฟกัสหน่อย สองแสนหนึ่งพันนะสองแสนหนึ่งพันปีสองพันสิบนะครับคันนี้นี่คอนโซลเดิมแอร์แบ็กคู่นะแอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส นะคันนี้ตัวท็อปนะครับตัวจีกูดเลยปุ๊นะ สตาร์ทตึมครับผมสตาร์ทตึมได้นี่นี่ไหมอ๋อรถแมงงามอีหลีนี่นะครับสองแสนนิดๆนะคันนี้สองแสนนิดๆเท่านั้นนะครับอ่ามาดูเครื่องเลยนี่ เครื่องนะครับห้องเครื่องนี่ดูนะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าคานหน้าเดิม แอล อาร์ เดิมซุ้มซอกเดิมนี่เครื่องดูเลยนะครับเครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นรถสวยพร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนี่ ปะโท อ๋อนี่แม่สองแสนนิดๆนะได้วีโก้นะครับยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ในตัวท็อปอีกต่างหากเนี่ยคันนี้ได้ตัวท็อปเลยนะใครชอบตัวท็อปหาเบอร์ตองนี่ก็มานะครับนะอ่ะมา ลำนะครับ นี่ลำที่สี่ลำน้องสุดท้องนะครับของดำสี่ลำดำล้วน <laughs> ราคาเบาๆเลยคันนี้นะคันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับปี สองพันเจ็ด นะคันนี้ปี สองพันเจ็ด ราคาแสนกว่าบาทนะนี่อย่าตกใจนะแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับอ่ะตัวนี้มาดูนะกระจังหน้านะครับเราอัปเกรดนะเราแจ้งเรารายงานนะเราอัปเกรดเป็นหน้า smart นะครับนี่โฉมหน้า smart เราอัปเกรดให้นะเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับเพื่อความสวยงามเท่านั้นกระจังหน้าเดิมมีนะใครอยากได้ใครต้องการก็มีให้นะครับแต่คันนี้เราอัปเกรดเป็นหน้า smart ให้อย่างงามเลยเครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามอ่ามาดูฝั่งนี้หน่อยนะครับนี่วีโก้ Prerunner นะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคันนี้รถสวยพร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนี่ไหมป๊อดสายจวดมาเด้อนี่สายจวดเฝ้ามาเอานะครับคันนี้นะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ยกสูงโรงงานนะครับราคาเบาๆเล้าใจเลยแสนกว่าบาทนะนี่ได้สภาพนี้นะแสนกว่าบาทล้อแม็กรีโวอย่างดีนี่บอกเลยนะล้อแม็กลายรีโวนะเราอัปเกรดให้นะครับนี่แม่ป๊อดโถแสนกว่าบาทนะบ้าไปแล้วโอ้ยนี่แม่คุ้มนะผมว่าโคตรคุ้มดีกว่าคันนี้นะครับอ่ามาดูภายในนะครับ ยกสูงโรงงานนะคันนี้อ่าแต่แคปยังเปิดไม่ได้นะปี สองพันเจ็ด นะครับเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ โรงงานนะภายในนะครับเบาะเดิมนะเบาะเนี่ยเบาะเดิมๆเลยคู่หน้าเป็นเบาะผ้านะครับเบาะแคปเป็นเบาะหนังอย่างดีนะสวยมากนะครับคันนี้การันตีให้นะพูดนะอ่ ดูเลขไมล์คันนี้นะ ไมล์แท้ สองแสนหนึ่งหมื่น นะ สองแสนหนึ่งหมื่น ปี สองพันเจ็ด นะครับ แอร์เย็นหนาวกระจกไฟฟ้า เครื่องช่วงล่างดีมาก รถพร้อมใช้งานคันนี้บอกเลยนะ อ่าได้ตัวยกสูงแสนกว่าบาทเท่านั้นนะ คันนี้แสนกว่าบาทเท่านั้นได้วีโก้เลยนะครับ ขับโกโก้คุณเด่นอ่ามานะครับ มาดูสภาพห้องเครื่องเลยนี่ไหมป๊อดเครื่องไหมเครื่องเดิมนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะ เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า คานหน้าเดิม แอล อาร์ เดิม ซุ้มซอกเดิม ฝากระโปรงเดิม เครื่องดีแห้งๆเลยนะ มาดูนี่ ดึงแส้ขึ้นมานะ ไม่มีควัน ไม่มีไอ น้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับ เครื่องดีช่วงล่างดี สีสันสวยงาม พร้อมใช้งานคันนี้แสนกว่าบาทนะ แสนกว่าบาทเท่านั้นได้วีโก้นะครับ เนี่ย คุ้มมากนะคันนี้นะครับมีทุกราคา มีทุกรุ่นนะครับ ใครชอบแบบไหนหารุ่นไหนอยู่มาเลยนะ อ่ะ นี่นะครับ นี่เป็นสี่ลำนะ สี่ลำดำล้วนนะ วันนี้ของดำนำเสนอของดำนะวันนี้ <laughs> ผู้ใดมักของดำเฝ้ามาเอาเด้อบาดนี้นี่นะครับ อ่า อ่ะ มา นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นสี่ลำดำล้วนที่เรานำมาเสนอกันวันนี้นะ มีหลายรุ่นหลายราคา ใครชอบตัวไหนสนใจรุ่นไหนโทรสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะ สำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ